อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่ 4 พฤศจิกายน พศ 2564 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 15:47 น.นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ก็คนขับรถของเฮียโตมารับต้นไม้ไปแล้วมีชบาแล้วก็มีเขาหินซ้อนแล้วก็มีชมพูทรัพย์เจริญกระถางครึ่งปี๊บนะครับก็ขอบคุณเฮียโตมากนะครับส่ง เอาคนขับรถมารับก็ผมไม่มีเวลาไปจริงๆเพราะว่าตอนนี้มันก็ รัด ทุกอย่างวันๆหนึ่งนี่เนี่ยตัวเปียก <laughs> ก็คือทำงานทั้งวันอ่ะกว่าจะได้พักก็นู่นน่ะช่วงเย็นช่วงอะไรช่วงเย็นก็มีเดี๋ยวมีถอนต้นไม้ นะก็ขออภัยถ้าลูกค้าต่างๆแถวๆเนี้ยบางทีไม่ได้ไปส่ง ก็คือต้องให้มาเอาเองหรืออะไรอย่างนี้ก็วันไหนว่างถึงจะไปได้แต่พักนี้ก็คือเริ่มขยับขยายมันก็เลยแบบบีบหน่อย นะครับก็ ใครมาได้ก็มาแล้วกันใครมาไม่ได้ก็ส่งไปรษณีย์แล้วกันเนาะง่ายๆ นะครับก็เมื่อเช้าโป๊ยเซียนเมื่อเช้าก็ลงไว้แค่3ชุดก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วใครที่จะรับเพิ่มก็สั่งนอกรอบเอาแล้วกันนั่นน่ะสีประมาณนั้นน่ะชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้วขาวอมเหลืองนะครับก็เป็นลูกไม้ใหม่ๆนะครับก็สวยๆนะครับก็เป็นไม้เพิ่งโตแหละก็ขาย3ต้น400ส่งทั้งกระถางนะไปพร้อมส่งเลยส่งทั้งกระถาง3ต้น400ส่งทั้งกระถางไปเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรนะใบด่างอยู่2ชุดไม่รู้ลูกค้ารับยังก็ยังไม่ได้ถามน้องบีมเลยว่าลูกค้ารับไปยังนะครับก็มีใบด่าง2ชุดแล้วก็มีอะโลคาเซียหรือ แก้วสารพัดนึกอยู่อีก3ชุดมั้ง ก็ใครสนใจก็ไปทักทายไปดูได้แล้วก็มีไซส์กระถางครึ่งปี๊บ ใครชอบก็ดอกมันยังไม่มาเพราะมันเนี่ยฝนก็จะตกอยู่แล้วมั้งครึ้มๆในฝั่งนี้ดูโล่งๆก็จริงแต่ที่ผมหันหน้านี่แดดหมดแล้วเห็นไหมแต่กี้ยังแดดจ้านี่มันเขียวแล้วเขียวดำมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะ มีฝนไหมตอนเย็นก็ลุ้นกันรายวันนะครับ ก็ฝากกดถูกใจ นะครับกดถูกใจกดแชร์แล้วกดกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใน YouTube นะครับก็เพื่อจะได้ พอมีคลิปใหม่ๆหรืออะไรลงต้นไม้ขายใหม่ๆก็จะได้ลูกค้าจะได้เห็นได้เลยนะครับแล้วก็ใน LINE ในเฟซนะครับก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ให้ผมหน่อยนะแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับจะได้แบบผมจะได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับก็จะได้ขยายออกไปให้คนเห็นได้มากขึ้นนะครับ ก็ ขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันขอบคุณล่วงหน้าเลยครับที่ช่วยสนับสนุนผมแค่กดถูกใจกดแชร์นี่ก็เป็นกำลังใจให้ผมดีใจแล้วนะครับมันบางอย่างมันก็เนาะเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็เป็นกำลังใจทำให้ผมนี่แบบ รู้สึกแบบมีคนเห็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็เอาวันนี้เอา เอาไม้ขายเหมานะ4ต้นพันขอค่าส่ง100นี่มีมา5ชุด คือหยิบตรงนี้เลยไม่ได้เลือกอะไรมากมายว่าโอ๊ยเอามาโชว์นี่แบบต้องสวยมาหยิบตรงเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ย <laughs> หยิบตรงนี้เลยเนี่ยแถวหน้าเนี่ยหยิบมาเลยนะครับตอนแรกกะว่าวางไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปหยิบมาทีละต้นโอ้โหไม่ไหวมันเดินเมื่อยก็คืออย่างนี้ดีกว่าเอามากองไว้แล้วก็มาขายทีละต้นเลยเนี่ย นะครับเป็นโอ้โหเตี้ยไปอีกอันนี้คือเมื่อเช้ามันผมวางไว้เตี้ยอ่ะขยับขึ้นสูงหน่อยนี่ นะครับเกินเฟรม ก็เสียบ6เสียบนะครับ6เสียบก็น่าจะกิ่งละสีก็ประมาณ5สีหรือ6สีเนี่ยแหละ นะครับชุดที่1นะครับก็เป็นไม้แฟนซีนะครับไม้แฟนซีเหมือนเดิมก็กิ่งละสี นะครับกิ่งละสีเป็นไม้แฟนซีนะครับมีระฆังทองมีชมพูตัวใหม่นี่มีแดงดำนี่มีเหลืองมีขาวนี่ แต่ก็เหนืออื่นใดคือดอกยังไม่บานเพราะว่าหน้าฝนน่ะหน้าฝนไม้มันสู้ฝน นะครับไม้ดอกพอโดนฝนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละดอกไม่เยอะแต่มีใบต้นใหญ่ นี่ต้นที่2ในชุดที่1นะครับนี่ เป็นอะไรนะ สตาร์พิงค์ ขาว แดง อันนี้ชมพูตัวใหม่นะครับก็กิ่งละสีแล้วกัน ง่ายๆเลยกิ่งละสี ลูกค้าสนใจนี่โคตรใหญ่ ไม่ต้องกลัวเลยครับไซส์กระถาง11นิ้วนี่รอบนี้นี่โอ้โหไม้หน้าฝนน่ะต้นใหญ่ต้นใหญ่อ้วนสวยนะครับต้นใหญ่อ้วนสวยแต่จะเปาะเรื่องแบบเรื่องรากเรื่องอะไรจะจิกหน่อย นะครับอ๋อน้องชายมา แต่เรื่องรากเรื่องอะไรก็จะจุกจิกหน่อยนะครับต้นที่2ในชุดที่1เนี่ย กิ่งละสีมี2 4 6 6เสียบก็6สีนะ กิ่งละสี ต้นที่3ต้นที่3เป็นระฆังทองนะครับต้นที่3เป็นระฆังทอง ก็เป็นระฆังทองนะครับก็กิ่งละสีเหมือนกัน1สี2สี3สี4สี5สี6สีก็ตีว่า5สีแล้วกัน4สี5สีเนี่ยต้นเดียวนะครับต้นที่3สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย เป็นระฆังทองนะครับ เพราะต้นมันสูงแล้วแหละบางทีกล้องมันอาจจะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะยืดกล้องไงเงยมากเดี๋ยวมันภาพมันก็พร่านะครับ ต้นที่4นี่ อันนี้เป็นสีของตอนะไม่ติดผมไม่แก้แล้วก็คือไปเลยต้นที่4ก็อันนี้สีของตอ1สี2สี3สี4สีอันนี้มี5สี มี6กิ่ง มี6กิ่งก็6สีแหละแต่ว่าอันนี้เป็นสีของตอกิ่งหนึ่งนะครับต้นที่4ในชุดที่1ต้นที่4อันนี้เดี๋ยวเขียนผิดนี่ต้องเป็นชุดที่1สิ ชุดที่1นะครับ ชุดที่1ต้นที่4นะครับนี่ นะครับก็ โอ้สวย นะครับดอกกำลังมานะครับที่ดอกมันไม่มาเพราะผมไม่ได้พ่นยาเร่งดอกทางใบไม่ได้พ่นสารเคมีเร่งดอกทางใบก็จะแบบ ก็จะมีแต่ใบมีอะไรอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งสารเคมีพอเร่งสารเคมีดอกมันมาจริงแต่ว่าพวกแมลงนี่มีแมงปอนี่แมงปอมาเกาะอยู่ข้างนี้เลยนี่ผมต้องทำตัวนิ่งๆให้แมงปอเกาะก่อนนะ เนี่ยพูดไปแต่ผมจะไม่ขยับตัวนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ แมงปอเยอะตอนนี้เป็นกำลังเป็นหน้าแมงปอก็ สวย เนี่ยอยู่ตรงนั้น ครับก็เนี่ยที่ผมไม่พ่นยาเร่งดอกไม่พ่นสารเคมีเร่งดอกไม่พ่นอะไรนะ ไอปุ๋ยเคมีเร่งดอกทางใบก็เพราะเนี้ยมีแมลงปอมีแมลงเต่าทองอย่างเงี้ยมีผีเสื้อผมก็เลยไม่เอา ก็คือขายมันอย่างนี้แหละกำไรน้อยไม่เป็นไรแต่ว่ามันผมได้รักษาระบบนิเวศที่เช้าๆมาผมได้แบบสูดอากาศได้เต็มที่แล้วผมอยากจะดมดอกไหนผมก็ดมได้เลยไม่ต้องแบบโอ้ยมียาหรือเปล่านะ มันก็เป็นอะไรที่ผลระยะยาวอ่ะแล้วผมก็ไม่ซีเรียสด้วยเพราะลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องดอกเรื่องอะไรเท่าไหร่มันสวยทุกดอกอ่ะไปถึงลูกค้าพอดอกมันบานลูกค้าส่งรูปมาให้ดูไม่ผิดหวังอ่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ค้าขายกันอยู่เขาก็จะรู้ว่าต้นไม้ผมเป็นยังไง พูดง่ายๆคือเด็ดใบไปกินยังได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีทางใบ นะครับอ่ะมาชุดที่2เป็นระฆังทอง มี1สี2สี3สี4สี5สีนะครับมี5กิ่ง5กิ่งก็5สี นะครับเป็นระฆังทองนะครับชุดที่ อะไรอ่ะ อ๋อชุดที่2ต้นที่1นะครับเป็นระฆังทอง นะครับ ต้นที่1เป็นระฆังทอง ก็สวยๆแหละนะครับจะบอกว่าสวยขนาดไหนก็สวยขนาดนี้แหละ <laughs> สวยจริงสวยจริงนะครับชุดที่2ต้นที่1ชุดที่2ต้นที่2ดูสิ2 4 5นี่ไม้ได้ทรงเห็นไหมไม้ลักษณะดีก็กิ่งละสีกิ่งละสีอันนี้มีกิ่งเพิ่งแก้กิ่ง เนี่ยพอไม้แก้กิ่งมันจะไม่ทันเขาไงมันต้องตัดทดสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับไปถึงเดี๋ยวมันก็ทันกันเองอ่ะ พอหมดดอกรอบนี้ก็ตัดทดสักหน่อยเรียกพุ่มหน่อย นะมันก็จะสวยนะครับต้นที่2ในชุดที่2นะครับ ก็สวยๆใหญ่ๆแหละนี่ นะครับสวยๆใหญ่ๆแหละใช้ได้เลย นะครับก็อึ๊บ ต้นที่3ในชุดที่2โอ้โหอันนี้ใหญ่จริง แดงตัวนี้แดงลูกไม้ตัวนี้เนี่ย2ชั้นสวย2 4 6 7 7กิ่งมี6สี6เสียบนะครับไม่ติดกิ่งหนึ่งนะครับอันนี้ต้นดำๆด้วย เอียงด้วยนะครับเพราะว่าต้นมันใหญ่รากมันดันเอียงเนี่ย นะครับ สวยๆใหญ่ๆคุ้มๆนะครับชุดที่2ต้นที่3นะครับ ก็ขาย4ต้นพันขอค่าส่ง100ตามฟอร์มครับ4ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับนี่ สวยๆเลยแหละนะครับ เดี๋ยวผมถอยหน่อย แดดมันแยงตานะนี่ สวย ต้นที่3ดูสิ อันนี้คือเรื่องสีเรื่องดอกเรื่องอะไรนี่ไม่ต้องซีเรียสเลยนะเป็นไม้แฟนซีอ่ะต้นหนึ่งมี3สี4สี ก็กิ่งละสีอ่ะเนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ย6กิ่งก็6สีประมาณนั้นเลย น้อยๆก็ต้องมี5สีอ่ะเนี่ยต้นนี้ นะครับชุดที่2ต้นที่4นะครับ ก็ทรงดีๆทรงสวยๆนี่ดอกก็กำลังทยอยมานี่ สวยดูโขดเป็นหลักเลยเนี่ยเอาไปย้ายกระถางได้เลยนะขึ้นกระถางครึ่งปี๊บได้ทุกต้นเลยเพราะมันใหญ่ ผมไม่ได้ขายไม้กระถางใหญ่แล้วต้นมีนิดเดียวนะครับผมขายไม้กระถางใหญ่ต้นก็เต็มกระถางอะไปถึงลูกค้าก็เปลี่ยนถ่ายกระถางใหญ่เพิ่มขึ้น อย่างไซส์11นิ้วก็ไปขึ้นกระถางครึ่งปี๊บเนี่ยครึ่งปี๊บอย่างเงี้ย เนี่ยครึ่งปี๊บอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นครึ่งปี๊บสัก2 เดือนก็ใหญ่แบบนี้แล้วนะครับเนี่ยนะครับนี่ขึ้นครึ่งปี๊บอย่างนี้นะครับก็จะสวยนะครับเอาไปใส่กระถาง11นิ้วเหมือนเดิมไม่ได้นะเพราะมันเต็มพอถอนขึ้นมามันก็พองแล้วนะครับโอ้ยแดดแยงตา <laughs> ชุดที่2ต้นที่4ผ่านไปแล้วนะ ชุดที่3ต้นที่1นี่มีดอกเริ่มมานี่มีห่อซับมีแดงดำมีขาวมีเหลือง นี่มีดอกตัวใหม่นี่4กิ่งก็4สีมาชุดที่3ต้นที่1 3ต้นที่1มา สวยๆเลย3ต้นที่1ตัวทรงองค์เอวดีนะครับ รับไปไม่ผิดหวังครับต้นใหญ่ๆเนี่ยชุดที่3ต้นที่2เนี่ย กิ่งมันแก้เนี่ยแล้วมันก็ช้าเนี่ยต้นนี้จะนี่ต้นนี้นี่เสียบใหม่ล่าสุดนะเนี่ย เสียบไม่นานนะครับเนี่ยเพราะกิ่งมันเพิ่งมาเนี่ยโหแต่โขดมันใหญ่ไงจริงๆต้องปล่อยให้ใบมันเต็มก่อนแต่ว่าไม่เอาละขายเลยนะครับก็ลูกค้าไปดูดอกเลยแล้วกัน นะครับชุดที่3ต้นที่2นะครับชุดที่3ต้นที่2เนี่ย5กิ่ง5สีไม้ฟอร์มดีฟอร์มสวยนี่ดู5กิ่งอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ดอกก็5กิ่งก็5สีอะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับก็เพิ่งจะแตกนะครับเพิ่งจะแตกไม้เสียบใหม่ไม้เสียบใหม่ไม้ดอกเปิดซิง นะครับไม้เปิดซิงไม้ ใหม่ไม้เสียบใหม่ไม้ดอกรุ่นใหม่ไม้เพิ่งทำได้นะครับไม้เพิ่งเสียบต่อยอดอะเสียบต่อยอดเสร็จ นะครับนี่ต้นที่3ในชุดที่3นะครับ ครับกี่เสียบ กี่กิ่ง2 4 6 7กิ่ง เสียบติดทุกกิ่ง มีกิ่งของตอเพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ย อันนี้ก็ ถ้าบอก7สีนี่เวอร์ไปอ่ะกิ่งละสี ต้นนี้ก็น้อยๆก็ต้องมี5สีแหละนี่ นะครับ ที่ผมไม่ได้ให้ดูยอดมันเท่าไหร่นะเพราะว่าไม้มันเป็นใหม่ยอดพุ่มมันยังไม่เข้าเต็มที่ ก็ ดอกก็หลากหลายอะครับมีทั้งแดงทั้งม่วงทั้งอะไรเต็มไปหมดนะครับ อ่ะ นี่มีขาว ขาวมีเกือบทุกชุดอะนะครับสีขาวนี่คือไม้มันจะชุดหนึ่ง4ต้นเนี่ยมันจะไปครบสีเลยนะครับมันจะไปครบสีมีสีหลากหลายเลยนะครับก็จะไปเกิน10สีอ่ะคุ้มอ่ะคุ้มมากเลยนะครับก็ต้นกิ่งละสีอ่ะก็ไป10สีนี่มีขาว ต้นนี้มีขาวมีม่วงมีชมพู มีแดงโอ้โห อ้อมีขาวมีเหลือง มีชมพูมีแดงไม่มีม่วงไม่มีม่วงนะครับนี่ชุดที่3ต้นที่4นะครับชุดที่3ต้นที่4สวยมากสวยมาก ลีลาอ๋ออันนี้โคด อ๋ออันนี้ลากล่างโดนตัดไปหนึ่งเส้น หายดีแล้วนี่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  นี่ดูนี่นี่นี่ลากล่างโดนตัดไปหนึ่งเส้นหายดีแล้วนะครับต้นที่ สี่ ในชุดที่สามนะครับที่เป็นดอกขาวใหญ่ๆมีขาวมีเหลืองมีขาวมีเหลืองมี ชมพูมีแดงไม่มีม่วงอันนี้ชุดที่สี่ อ่ะชุดที่ห้า มีแดงดำมีม่วงดำ โอ้มีชมพูมีสตาร์พิงค์มีอะไรเนี่ยโอ้โห1 2 3 4 5 6 7 7กิ่ง7เสียบ7กิ่ง7เสียบ7สีชุดที่ห้าชุดที่สี่ 1 2 3ชุดที่สี่ต้นที่หนึ่งนะครับ7กิ่ง7เสียบ7สีมานี่ ก็ไม่ต้องดูยอดเท่าไหร่นี่คุ้มก็ใช้ได้เป็นไม้ดอกใหม่ไม้เปิดซิงนะต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่ต้นมันเยอะอ่ะบางทีมันก็เกินเฟรมนะครับ ชุดที่สี่ต้นที่หนึ่งชุดที่สี่ต้นที่สองเนี่ยใหญ่ นี่กิ่งแก้นะเพิ่งติด อันนี้ก็เพิ่งติดอันนี้ก็เพิ่งติด อันนี้ได้แล้วนะครับอันนี้แก้หลายกิ่งเพราะว่ามันเข้าฝนนะเสียบยาก นี่ก็ นี่ก็สีหนึ่ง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 3 6 6กิ่ง6สี จัดไปอย่างน้อยก็ต้องมี5สีในต้นนี้นะครับชุดที่สี่ต้นที่สอง ไป สวยๆใหญ่ๆ ไป อ่ะอึ๊บ นะครับลากเป็นรอยหน่อยหนึ่งนะ เปิดให้เห็นนี่แหละ5กิ่ง5สีอันนี้เป็นสีของตอเนี่ยอันนี้เป็นสีของตอนะครับ ชุดที่สี่ต้นที่สาม ที่สาม ปึ๊บ ชุดที่สี่ต้นที่สี่3 2 5นี่ก็ห้ากิ่งก็5สีวันนี้ออกดำด้วยอันนี้ดำชัดเลย นี่ออกดำดำ นะครับชุดที่สี่ นะครับชุดที่สี่ต้นที่สี่5กิ่ง5สี แม่ ไม้แฟนซีปีที่แล้วผมจำได้เลยปีที่แล้วไม้แฟนซีผมจะมาช่วงปลายปีใช่ไหมมันจะออกดอกแบบโอ้โหเนาะ ปีนี้ยังไม่ได้เห็นแบบเต็มๆเลยเพราะว่ามันเรามาทำไม้แฟนซีได้ช่วงหน้าฝน มันก็มีแต่โขดแต่ต้นแต่ใบแต่ลูกค้าหลายท่านเอาไปแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูแล้วแบบ3ตอนนั้นชุดที่ให้ดอกตอนนี้จะเป็นชุดที่ต้นหนึ่งมี3สี3สี2สี3สีนะไอ้สี5สีแบบชุดนี้ยังไม่มี นะครับเพราะว่าไอ้มันคนละชุดกันชุดแรกที่เป็นไม้11นิ้วเนี่ยมันจะเป็นแบบ3สีในต้นเดียว2สีในต้นเดียวนะครับมี4สีบ้างน้อยมากแต่ชุดเนี้ย ตั้งแต่ชุดที่แล้วไปเนี่ยชุดใครที่สั่งไม้แฟนซี ไม้เหมาชุดที่แล้วอะไรไปเนี่ยมันจะเป็นกิ่งละสีเลยต้นหนึ่ง5กิ่งก็5สีแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เพราะนั้นก็ชุดนี้จะหลากหลายกว่าแต่ว่าก็ยังไม่เห็นดอกเต็มร้อยทุกกิ่งเพราะว่า ไม้มันเสียบใหม่แล้วก็มันเข้าฝนพอดีไม้เข้าฝนไม่ต้องไปเร่งดอกมันนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นยอดเน่ายอดเสียรอมันหน่อยรอหลังฝนเนี่ยรอเนี่ยพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยท่านจะได้เห็นความสวยอลังการของชวนชมแฟนซีแหละ นะครับมันจะได้เห็น ชุดที่5ต้นที่1ชุดที่5ต้นที่1สวยแหละใช้ได้แหละนะครับเนี่ยชุดที่5ต้นที่1สวยๆเลยอุ๊บ ชุดที่5ต้นที่2อุ๊บ เมื่อย <laughs> เมื่อยชุดที่5ต้นที่2ต้นที่2สวยมาก โขดใหญ่อะสวยก็กิ่งละสีเนี่ย5กิ่งก็5สีนี่ชุดที่5ต้นที่3อึ๊บโอ้ย3กิ่งก็3สีเนี่ย สวยๆเลยโขดใหญ่มาก เนี่ย ชุดที่5ต้นที่3เนี่ยเมื่อ2เดือนเมื่อ3เดือนที่แล้วมันจะเป็นไม้ไซส์8นิ้วเต็มกระถาง เนี่ยเอาขึ้นได้3เดือนเนี่ยกิ่งก้านใบมาใหญ่ๆเยอะๆนี่ดูโขดใหญ่มาก เนี่ย ใครที่จะซื้อไม้เหมาไซส์8นิ้วไปทำต่อเนี่ยเลี้ยงประมาณ2เดือนครึ่งถึง3เดือนจะได้ไซส์นี้เลยเนี่ยใหญ่ไซส์11นิ้วเนี่ยดูดิ ไม้มันโตเร็วมากนะครับชุดที่5ต้นที่3ชุดที่5ต้นที่4นี่5กิ่ง5สี4กิ่ง4สี สวยๆเลย โอ้ดอกมาเยอะหลากหลายมากเลยเป็นระฆังทองมีห่อซับมีแดง อันนี้อะไรเนี่ยนี่อันนี้ต้น นะครับชุดที่5ต้นที่4นะครับก็มี5ชุด มี5ชุดนะครับก็ชุดละพัน ชุดละพันนะครับ4ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับ ก็4ต้นพัน4ต้นพันขอค่าส่ง100 10ต้น 2,400 ขอค่าส่ง150นะครับ10ต้น 2,400 ขอค่าส่ง150นะครับแล้วก็50ต้น ใช่ไหม50ต้นขอ 11,000 ขายกันอย่างนี้แหละ100ต้นขอ 20,000 ส่งฟรีด้วย50ต้น 11,000 ส่งฟรี100ต้นขอ 20,000 ส่งฟรีด้วยเนี่ยใจกันเลยเนี่ยเต็มๆเนี่ยไซส์นี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่ต้องคิดมากเลยเนี่ยหยิบต้นไหนก็ได้เนี่ยนี่ผมไม่ได้เลือกอะไรเลยนะคือหยิบแถวหน้าหมดเลยนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับก็เนี่ยยังเหลือตรงนู้นอีก 3-4 ต้นเนี่ยไซส์นี้หมดเลยถอนขึ้นมาก็บลึมบล่ำเลย นะครับเดี๋ยวถอนให้ดูก็เดี๋ยวจะบอกว่ามันใหญ่จริงเปล่า นี่ ดู ใหญ่จริงไหมเนี่ย ในดินนะมีครึ่งหนึ่งอ่ะ นี่ชุดที่5ต้นที่4ต้นสุดท้ายตะเกียเนี่ย ดูไม่มีอะไรพอถอนมารากในดินเพียบเลย สวยใช้ได้นะครับ ก็มี5ชุดนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมามีไม้เหมาอีกนะครับก็10ต้น 2,400 ขอค่าส่ง150 50ต้น 11,000 นะครับส่งฟรี100ต้น 20,000 ส่งฟรีนะครับนี่ท่านใดสนใจทักมาแล้วก็มีไซส์กระถาง8นิ้วก็7ต้นพัน3ต้น600ส่งฟรี7ต้นพัน7ต้นพันบาทส่งฟรีนะครับ50ต้น 7,000 ส่งฟรี นะครับ100ต้นเท่าไหร่100ต้น 13,000 ใช่ไหม100ต้น 13,000 ส่งฟรีนะครับก็ขายกันอย่างนี้แหละขายกันถูกๆเลย100ต้น 13,000 ส่งฟรีนะครับไซส์8นิ้วก็ใหญ่ๆอ้วนๆนะครับเอาไปครึ่ง11นิ้วได้เลยไซส์ครึ่งปี๊บก็มีเหลือเยอะมีเยอะเลยมีหลายต้นเลยเพราะว่าลงแทบทุกกระถางอะมีดอกไม่มีดอกก็ลงหมด ดอกบานไม่บานก็ลงหมดเพราะว่าไม้มันใหญ่ได้ไซส์ละนะครับแล้วก็ไม้ไซส์2ปี๊บปิดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเซ็ตไม้ลงขายใหม่เพราะว่ามันหลายวันแล้วจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้นะครับไม้ไซส์2ปี๊บก็ปิดก่อนเดี๋ยวลงขายใหม่แล้วกันนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ แดดแรง <laughs> เดี๋ยวจะไปทำบินถอนไม้แล้วเดี๋ยวเผื่อตอนกลางคืนตอนค่ำฝนตกนะครับ ก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับก็การค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจและก็3ประการที่ทำให้ท่านนั้นจะ เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ท่านจะประสบพบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ชีวิตมีความสุขก็ซื่อสัตย์จริงใจและก็กตัญญูนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นกุญแจสำคัญแหละนะครับที่จะทำให้ชีวิตท่านนั้น ครอบครัวของท่านนั้นวงวานของท่านนั้นลูกเต้าท่านนั้นจะมีแต่ความเจริญนะครับซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูทำไว้ครับทำดีเข้าไว้ครับไม่เสียหายหรอกหาอาหารทาง ใจหาอาหารให้วิญญาณท่านนะครับ เพราะว่าอย่าหลงกับโลก ชั่วคราวใบนี้มาก หาเงินหาอะไรได้แต่หาความสุขหาความจำเริญหาความเป็นสิริมงคลให้ตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ